สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้องกาฟิวเสไทยรถสวยนะครับอ่าได้ยินนะครับก็วันนี้นะครับก็จะพามาชมเป็นรถตู้นะครับผมมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับปีตั้งอ่ามีปีเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ามีให้เลือกหลายตัวมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Commuter นะครับหรือว่าเวนจูรี่นะครับเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับผมเบาะเดิม เบาะผ้าสี่แถวแล้วก็หรือว่าเบาะ วี ไอ พี สามแถวนะครับหรือว่าโซฟาคู่หน้าสองที่นั่งก็มีนะครับผมใครที่สนใจรถตัวไหนก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ
มีสีอะไรบ้างคะ
ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า นะครับมีไฟแนนซ์รองรับด้วยนะครับผมรองรับป้ายเหลืองด้วยนะครับอ่าสามารถ มีอ่ามีกับฟรีด้วย เก้าสิบ วันนะครับใครที่สนใจนะครับผมก็พามาชมกันก่อนนะครับในส่วนของอ่าตัวนี้นะผมรถเข้ามาประมาณ สี่สิบ คันได้นะผมปล่อยไปโอ้โหเรือประมาณ สิบ คันได้นะตอนนี้แล้วก็มีสต็อกลงมาจากสาขากรุงเทพนะผมอีกประมาณ สิบ คันเลยนะครับผมลงมาเยอะมากนะผมลงมาเป็นร้อยคันเลยเนาะสำหรับอ่าจะเข้าหน้างานแล้วนะครับผมหน้าไฮนะเออหน้าหน้า
หน้า high season นะคะ
high season แล้วนะครับผมก็ท่องเที่ยวเยอะนะครับผมคนมาออกรถตู้เยอะมากนะผมไม่ว่าจะเป็นอ่าภาคไหนหรือว่าจังหวัดไหนนะผมก็
เรามีบริการส่งด้วยนะ
มาออกที่เสรีไทยนะผมมีบริการส่งด้วยนะครับสามารถคุยรายละเอียดได้นะครับเดี๋ยวเราพามาชมตอนนี้ที่เหลืออยู่นะครับก็จะเป็น Commuter นะผมที่เพิ่งเข้ามาเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวนี้ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้เป็นเบาะผ้าเดิมๆนะครับผมสี่แถวเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ
สีอะไรคะ
ตัวนี้สีบรอนซ์นะครับผมนี่เทานะครับผมนะราคาเจ็ดแปดเก้านะครับตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมสวยมากนะครับนี่
สภาพดีมาก
สภาพสวยมากนะครับรถเดิมๆจากโรงงานนะครับผมรับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับผมไม่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมและที่สำคัญทุกคันนะผมเราก็จะเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นนะครับผมนี่ มีลูกค้ามาชมรถอีกนะครับผมโอ้โหเยอะมากนะครับ วันนี้นะผมเนี่ยเราเปิดให้ดูในส่วนของภายในตัวนี้หน่อยนี่โอ้โห อ่าโอ้โหหอมมากนะครับโอ้โหตัวนี้
หอมรถไหม
ตัวนี้นะผมนี่แต่งอ่าแต่ง วี ไอ พี เพดานมานะครับผมนี่อ่าใช่นะผมแต่ง วี ไอ พี เพดานมานะครับตัวนี้มีลำโพงด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องแอร์นะครับผมนี่ สวยมากนะผมตัวนี้แต่ง วี ไอ พี เพดานมานะครับเป็นเบาะผ้าเดิมๆนะผมสี่แถวสี่แถวนะผมนี่เอาไปอ่ารับส่งนักเรียนก็ได้เนาะตัวนี้นะผมสวยมากเฮ้ยด้านข้างก็น่าจะแต่ง วี ไอ พี มานะครับสำหรับตัวนี้นี่ ตัวนี้นะผมอ่าน่าจะแต่ง วี ไอ พี มาเนาะตัวนี้ด้านข้างแล้วก็ฝ้านะครับผม อ่าเหลือเพียงตัว
มีถังดับเพลิงให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับผมอุปกรณ์นะครับผมทางดับเพลิงแล้วก็ค้อนตีกระจกนะครับผมเราก็ใส่ไปให้ใหม่นะครับ อ่าตัวนี้ก็ไม่ได้ปรุงแต่งตรง อ่าที่นั่งนะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม เดี๋ยวเปิดให้ดู นิดนึงนะครับผมนี่ อ่า สวยมากนะครับผมคอนโซลหน้านะครับผมสีดำเกียร์ธรรมดานะครับผมนี่ สวยมาก
สภาพใหม่กริบ
สำหรับฝ้านะครับผมนี่ โอ้โหยังห่อถุงอยู่เลยนะครับผมเดิมๆนะครับ สวยมากไม่มีรอยเจิมใดๆนะครับอ่าหรือว่าเคยนะครับผมที่หาเป็นสีขาวเบาะ วี ไอ พี นะผมนี่ ตัวนี้เลยนะผมเป็นโ TOYOTA COMMUTER นะผมตัวนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด และที่สำคัญนะผมเมยเพียงหลักหมื่น แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะผมปี สิบเจ็ด ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้สีขาวสวยมากนะครับผมนี่โอ้โห เคยที่ได้ไปนะครับนี่เดี๋ยวเราพามาชมในส่วนของผู้โดยสารกันหน่อยเออไม่ใช่คนขับเออให้ดูคนขับก่อน
ป้ายแดง
ตัวนี้มือหนึ่งป้ายแดงเลยนะครับผมอ่ะ
มือเดียวป้ายแดง
เดี๋ยวเราเปิดหน่อย ทุกคันนะผมก็จะเป็นยางใหม่แกะกล่องให้ทั้งสี่เส้นนะครับ เข้ามาที่เราก็สามารถอ่าเปิดเครื่องดูหน้าเล่มได้ทุกอย่างนะครับ นี่จะเป็นเบาะหนังสีอ่าสีเบจนะครับผมสีเบจไหมสีเทาเนาะสีเทาตัดกับสีดำนะผมเกียร์ธรรมดาไม่หลักหมื่นนะครับผมนี่ที่เก็บสัมภาระพับเบาะ
สีเทา
ใช่ครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดู
บอลนางหัวล้นใช่ไหมคะ
ให้ดูภายในหน่อย นี่ในส่วนของภายในนะครับผมก็จะเป็นเบาะโซฟาคู่หน้านะผมสองที่นั่งนะครับโซฟาคู่หน้าแล้วก็สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้านะผมเก้าที่นั่งนะครับผมหรือว่าบางคนก็เรียกว่า สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับผมนี่
ใช่
สวยมากนะครับผมตัวนี้ก็เดิมๆทั้งคันนะครับผมฝ้านะผมก็ไม่มีรอยเลยเนาะ
ไม่มีราเลยค่ะ
ใช่ครับผมไม่มีราเลยนะครับผมสวยมากนะครับผม อ่า อ่าหรือว่าตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะผมเป็นเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับผมเดิมๆนะครับผมจากโรงงานสี่แถวนะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าเหมือนกันนะครับผมราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมมีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับผมสนใจกันไหนก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของ เวนจูรี่กันหน่อย นี่ พาไปชมในส่วนของเวนจูรี่กันหน่อยนะครับ อ่า
อ่าดูบรรยากาศลูกค้า
ดูบรรยากาศลูกค้านะผมนี่ลูกค้าเข้ามาดูรถนะผมเยอะมากนะครับ นี่ เราก็มีรถ เราก็มีรถให้เลือกหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถเก๋งอีโคคาร์รถเก๋งคันติด Honda Civic นะครับผมนี่ Toyota Revo Cab Isuzu D-Max Cab หรือว่าเป็นสี่ประตูนะผมเป็น Fortune นะครับเราก็มีนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราพามาชมในส่วนของ อ่าเวนเวนจูรี่นะครับนี่ ใช่ครับผมนี่ เลยถ่ายคลิปครับผม <laughs> นี่ตัวนี้นะผมเป็นปี สองพันสิบแปด เป็นเวนจูรี่นะครับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้เลขมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวพามาชม อ่าในส่วนของคนขับหน่อยเออตัวนี้นะผม จะเป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะผมปีสิบแปดนะครับเบาะหนังสีดำนะครับนี่ สวยมากนะผม ตัวนี้นะผมถือว่าถูกมากนะครับปกติราคา แปดแสน ต้นๆนะครับผมตอนนี้เหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวให้เปิดประตูให้ดูหน่อย อ่า ในส่วนของประตูนะผมก็สามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมเป็นเบาะ หนังสีดำเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้นี่
กี่ที่นั่งจ๊ะ
สวยมาก เก้าที่นั่งครับผมนี่หรือว่าสิบเอ็ดที่นั่งนะครับผมโซฟาคู่หน้าเหมือนกันนะครับตัวนี้สวยมากนะครับผมสำหรับใครที่แบบอ่าจะวิ่งทัวร์หรือว่าจะวิ่งอ่าครอบครัววิ่งอิสระนะครับผมก็ตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับผมนี่ อ่า
เจ็ดนาทีเลย
เดี๋ยวเราไปแจ้งโปรโมชั่นกันหน่อยครับพี่บิน
จ้า
อ่า โปรโมชั่นเดือนนี้นะผมสำหรับรถตู้คอมพิวเตอร์นะผมจองเพียง สามพัน บาทนะครับมีโปรโมชั่นกับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า นะครับผมประวัติดีก็ได้ดอกเบี้ยถูกไปเลยนะครับอ่าใครที่สนใจนะผมเรามีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองด้วยนะครับใครที่สนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับผม ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับน้องกาฟิวเสไทยรถสวยนะครับคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยรถสวยนะครับสวัสดีครับ